ชิดกันมากๆไปด้วยกันทุกที่ สองซุปตาสาวคู่นี้ชิดกันมากๆค่ะ ขึ้นแท่นว่าเพื่อนรักยืนหนึ่งของวงการบันเทิง เป็นเพื่อนซี้กันสนิทกันมากๆเลยค่ะ ระหว่างมาร์กี้ราศีคำชิดเอลาก้านั่นเอง กับจินวัฒนะนั้น และกับคิมเบอร์รี่แอนโรสนัทนั่นเอง ที่จะเห็นว่าทั้งคู่นั้นไปไหนมาไหนด้วยกัน อยู่เคียงข้างกันมีทุกปัญหา หรือว่าหรือเป็นที่ปรึกษาให้กันอยู่อย่างดีตลอดนั่นเอง ล่าสุดเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะพาทุกคนไปส่องโมเมนต์ความน่ารักของพวกเขาที่ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน สาวมาร์กี้นั้นก็ได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว และเป็นภาพที่คู่กับคิมเบอร์รี่สีที่พร้อมกับแคปชั่นระบุว่า อีอีหน่อยนะคะ ได้เอ็มได้ซีนั่นเอง ปล่อยมากๆนะคะ และขอบคุณที่ท่ามกลางแฟนคลับ เอ็นดูและชื่นชมความสวยทั้งคู่เป็นจำนวนมากเลย